สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ลาดพร้าว หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ โรงงาน CarBrightProducts นะคะนี่เลย เป็นเหมือนบ้านโรงงานนะคะ แล้วก็มีสถานที่จอดรถกว้างขวางนะคะ โดยที่วันนี้เราจะมารีวิวตัว MG สาม นะคะ นี่เลย MG สาม ทำหุ้มเบาะแล้วก็ปูพื้น เจ็ด ดี นะคะ ตัวนี้เป็นหุ้มเบาะแบบสวม สวมทับคลุมเบาะเดิม ไม่ลอกไม่เสียของเดิม เราคลุมไปเลยค่ะ เหมือนเราสวมปลอกหมอน เหมือนปูผ้าปูที่นอนเลยนะคะ สวมเพื่อรักษาเบาะเดิมไว้ กันเลอะกันฝุ่น วันหนึ่งไม่ใช้ถอดออกได้นะคะ ไม่เสียเบาะเดิม กลับไปใช้เบาะผ้าเดิมได้ อันนี้โดยโดยการทำของเรานะคะ สวมเกรด เอ หนาหนึ่งมิลเต็ม แล้วก็ ลวดลายสวยงาม งานเนียนๆแบบนี้เลยนะคะ ความตึงเนี่ยประมาณ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ แต่จะมีพองๆบ้างตรงกลางนะคะ กับตัวนั่ง เพราะว่าเราไม่ได้เย็บติดกับเบาะเนาะ เราแค่สวมคลุมเพื่อรักษาของเดิมนะคะ ถ้าจะให้ตึงเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนั้นจะไม่ใช่งานสวมนะคะ นี่คืองานสวม ด้ายที่ใช้ด้ายไนล่อนแบบหนาอย่างดีสำหรับเย็บหุ้มเบาะโดยเฉพาะนะคะ ตัวนี้ นี่เลย สวยๆแบบนี้นะคะ ทำเข้ามุมอะไรเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าตามทรงเบาะเดิมทุกอย่าง อันนี้คือของ MG สาม ถ้าเป็นรุ่นอื่นก็จะเปลี่ยนไปตามทรงรุ่นนั้นๆนะคะ ส่วนตัวปูพื้นอันนี้คือแบบ เจ็ด ดี นะคะ เดี๋ยวให้ดูชัดๆแป๊บหนึ่ง คำว่า เจ็ด ดี ของทางร้านนะคะ ก็จะมีชั้นล่างเนี่ย จะเป็น หก ดี ก่อนนะคะ หนานูนแบบนี้เกรดนำเข้า หนังหนาหนึ่งมิลเต็มนะคะ ความนูนของงานนี้จะเป็นแบบนี้เลย แล้วก็ออกแบบสวยงามนะคะ ทางร้าน นี่ ด้านข้างปิดเต็ม เดี๋ยวให้ดูด้านหลัง ด้านหลังสวยกว่านี้อีกนะคะ ส่วน เจ็ด ดี เนี่ยก็จะเสริมชั้นบนเป็นใย จะมีตัวล็อกให้ด้วยนะคะ มันจะไม่ดิ้นไปดิ้นมาเนี่ยนะคะ มันล็อก ล็อกอย่างนี้เลยนะคะ วิธีทำความสะอาดก็คือเปิดขึ้นมาตรงๆได้เลยนะคะ นี่แบบนี้ เป็นตัวล็อกแบบนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูตอนหลัง นี่หุ้มเบาะชุดหลังนะคะ สามารถพับเบาะได้เหมือนเดิม ดึงแล้วก็พับได้นะคะ เพราะว่าเบาะพิงแยกเราก็จะทำแยก ส่วนตัวนั่งก็เหมือนกันเลย ตรงรุ่นนะคะ ปูพื้นหลัง สวยๆ เนี่ยค่ะ งานของคาร์ไบ คืองานจะเน้นงานละเอียดเลย ออกแบบสวยมากนะคะ ปิดเต็มด้านข้างตรงนี้เลย มีอุปกรณ์ล็อกให้ด้วยนะคะ กันมันอ้าออก มันจะไม่ลื่น ไม่หลุด ไม่ลื่น แล้วก็ไม่ เขาเรียกว่าอะไร เหมือนกระดาษอะค่ะ ถ้าเราตัดให้มันตรงรุ่น มันก็จะสวย ถ้ามันตัดงอๆ มันก็จะไม่สวยนะคะ นี่ออกแบบปิดยันขาเบาะเลยนะคะ รุ่นนี้ แล้วก็ปูพื้นสองชั้นเหมือนกัน เสริมใยทั้งหน้าหลังเลยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ นะคะ หรือว่าเข้ามาดูแฟนเพจนะคะ คาร์ไบโปรดักต์ ภาษาอังกฤษ หรือว่าภาษาไทยก็ได้ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ แล้วก็สวัสดีค่ะ